SUV 5 ที่นั่งตัวรองท็อปคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นเอง ภายในมาพร้อมกับเบาะหนังสีแดงติดแอร์หลังมาให้เรียบร้อยเลย ระบบเซ็นทรัลล็อกพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีแดงปรับไฟฟ้าในส่วนคนขับมาให้เรียบร้อยสนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์46 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 ของเรา ศูนย์รวมรถมือ 2 ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถ SUV ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคัน option จัดให้เต็มๆนะคะ ได้เป็นตัวรองท็อปมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยเลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ใครที่มองหา SUV สีขาวมุกไม่น้อย พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ได้เป็น Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium ปี 2022 จดปลายปี 2023 เลขไมล์ 80,000 กับราคาที่ 759,000 บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวด ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันได้เลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขากระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำตัดด้วยสีโครเมียมสวยๆมาให้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทางศูนย์โตโยต้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light LED กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ คันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้ารอบคันแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้ได้เป็นล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับยางมิชลินนะคะ ยางปี 2022 แม็กขอบ 18 แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะ ตัวไฮบริดติดอยู่ตรงด้านข้างมาให้เรียบร้อยไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ มือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้นะคะ ในส่วนของภายในกันบ้าง ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้ครบมือจับแบบโครเมียม กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ เป็นของทางศูนย์โตโยต้าโดยตรงเลยยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่ของมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มีตัวเสริมมาให้ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีแดงตัดด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ ภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายได้เบาะปรับไฟฟ้าในส่วนคนขับมาให้นะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สีเดียวกับตัวรถมาให้อีกด้วยนะคะ สติกเกอร์มอก ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ สำหรับคันนี้นะ option จัดให้เต็มๆแน่นอนนะคะ ภายในของเราคันนี้คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดงตัดด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์คันนี้กันบ้าง เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าหน้าจอแบบ Unlimited มาให้เลย เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 84,000 ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงาน พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มระดับเสียง ลดระดับเสียงได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้อีกด้วย หน้าจอ touch screen เป็นจอ Android แท้เดิมจากโรงงาน แอร์ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้มาให้ อีกด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็นกุญแจ keyless มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ช่องใส่ของมาให้นะคะ สำหรับคันนี้มีพร้อมมาพร้อมกับกล้องถอยหลัง ระบบเซ็นเซอร์รอบคันกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบช่วยเตือนออกนอกเลนเขามีมาให้ครบ นี่ระบบช่วยเตือนออกนอกเลนเขามีมาให้ ระบบช่วยเบรกมีมาให้นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวรองท็อปที่ option ถือว่าเยอะเทียบเท่ากับตัวท็อปเลยแตกต่างกันแค่ว่าตัวเนี้ยไม่มี cruise control แล้วก็ไม่มีสลูปให้แค่นั้นเท่านั้นเองนะคะ ราคาถือว่าดีมากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ได้ไมล์น้อยอีกด้วย 759,000 บาทเครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสาร มาพร้อมกับช่องใส่แก้วน้ำเบาะหนัง สีแดงตัดด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ ติดแอร์หลังมาให้สามารถพับเบาะได้ ช่องใส่ของมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดให้เต็มๆแน่นอน สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้า ต่อ ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยสำหรับคันนี้นะในส่วนของยางด้านหลังยางปี 2022 แม็กลมดำแม็กขอบ 18 แม็กแท้เดิมจากโรงงานเป็นยางมิชลินนะคะ คุณลูกค้าแม็กลมดำแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED นะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดจุดตรงด้านหลังมีไฟทับทิมสีแดงมุกกระจกไร้ฝ้าตัดขอบด้วยสีเดียวกับตัวรถมาให้ นะคะปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยสำหรับคันนี้ นะคะถาดรองมาให้ไฟส่องสินค้ามีมาให้ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีเลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสำหรับคันนี้มีไฟส่องสินค้ามาให้ครบแบบวงจรเลย นะคะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ปิดเปิดแบบออโต้แบบ Unlimited มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของตัว ยางด้านหลังยางปี 2022 ยางมิชลินแม็กขอบ 18 แม็กแท้เดิมจากโรงงาน มีมาให้กับคุณลูกค้ามือจับสีเดียวกับตัวรถมาให้เลย นะคะ สามารถพับเบาะนอนได้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย มือจับตัวนี้ สีเดียวกับตัวรถมาให้นะคะ แผ่นเพจเช็คได้เลยจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังมาให้นะคะ เป็นรถปี 2022 จดปลายปี 2023 พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะสำหรับใครที่มองหารถประหยัดน้ำมันนะคะ อยากได้รถครอบครัวไว้ใช้งานพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันที่ option ของเขาจัดให้เต็มๆแน่นอนนะคะ สีขาวมุกสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium ปี 2021 จดปลายปี 2022 ปี 2022 จดปลายปี 2023 นะคะ กับราคาที่ 759,000 บาทเครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ ดอกเบี้ยตัวนี้นะคะอยู่ที่ 2.59 เลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่รับประกันจากศูนย์10 ปี แบตเตอรี่ของเราเช็คค่าแบตเตอรี่ให้ต่ำกว่า 50% เปลี่ยนใหม่ให้ชุดไฟหน้าของแท้คานเดิมตรงแท้จากโรงงาน ชุดไฟหน้าของแท้รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ คันนี้เป็นเครื่อง1,800ภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แผ่นกันร้อนรถของเราคือรับประกันไม่มีการชนหนัก นะคะ คุณลูกค้า warranty หลังการขายให้ 30 วันมีการตรวจรถให้ 274 รายการนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปจะมีการเช็คในส่วนของแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รถ SUV 5 ที่นั่งตัวรองท็อปอยากได้ไมล์น้อย นะ option จัดให้เต็มๆนะคะ เทียบเท่ากับตัวท็อปพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium ปี 2022 จดปลายปี 2023 กับราคาที่ 759,000 บาทเครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 80,000กิโลเท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่สุวินทวงศ์ 46 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 ของเรานะคะ คุณลูกค้ามีรถให้เลือกมากกว่า 300-400 กว่าคันกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าออกได้ทุกอาชีพ พนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัวกิจการส่วนตัวออกได้ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเอง นะคะ คุณลูกค้า ต่างจังหวัดออกได้เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะ ส่งรถสไลด์ให้อีกด้วยดอกเบี้ยของเราถือว่าถูกมากๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยคลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ